สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารกันอีกนะคะ วันนี้มีรายการอาหารอะไรบ้างมาชมกันได้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือดักแด้นะคะ ดักแด้อีกแล้วค่ะ กินดักแด้ค่ะ ดักแด้ ค่ะ แล้วก็จะมา ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ อร่อยอร่อยวันนี้กินซุปหน่อไม้กันค่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้กับดักแด้นะคะ มีผักอะไรบ้างค่ะ ผักก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ มะระขี้นก อันนี้ก็จะเป็นใบมะตูมอินเดีย ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ เห็นเขาบอกว่าใบมะตูมอินเดียที่กินกับไอ ซุปหน่อไม้นี่เข้ากันเลยนะคะ ซุปหน่อไม้ไม่เผ็ดมากนะคะ ซุปหน่อไม้ก็จะใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้าอย่างนี้นะครับ หอม ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นผัก นี่นะคะขมๆนี้ก็คือ สะเดานะคะสะเดาค่ะ สะเดามีทั้งยอดอยู่ทั้งดอกอยู่ที่ต้นก็เลย เด็ดมาเลยค่ะ แล้วก็มี แตงนิดหน่อยนะคะ แตงนิดหน่อย ที่มาเป็นผักกินกับ <coughs> มาเป็นผักกินกับไอ้ ซุปหน่อไม้ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเรากินเองทำเองกินเอง แล้วก็ดักแด้นะคะ ดักแด้ช่วงนี้ก็เยอะเลยค่ะ วันหลังจะไปทำการสาวดักแด้มาให้ชมนะคะ เขาช่วงนี้เขากำลังทำกันอยู่ค่ะ สาวดักแด้ อันนี้เอาเฉพาะดักแด้ออกมาค่ะ ดักแด้หรือตัวหนอนนะคะ หรือบางที่ก็เรียกตัวหนอนตัวไหมค่ะ แต่แถวอีสานเขาก็จะเรียกดักแด้ ค่ะ ตอนเที่ยงๆมากินกันดักแด้กับซุปหน่อไม้นะคะ กับผักค่ะ กินพร้อมกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มีนะคะ นี่ข้าวเหนียวของเราค่ะ ข้าวเหนียวของเราค่ะ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวกับผักค่ะ มาดูเผื่อใครคิดอะไรไม่ออกมากินอันง่ายๆอีสานบ้านเรานี้นะคะไม่ต้องไปคิดยาก มีอะไรก็กินค่ะ มีอะไรก็กินเล็กๆน้อยๆมาทานด้วยกันค่ะ ดักแด้ก็มีโปรตีนเยอะเลยนะคะ ผักก็มีประโยชน์ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามยายวัลย์ด้วยนะคะหลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว เราก็ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ